สวัสดีกับคุณผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม Free Fire Max อี พี ที่ นี่นะครับผม เราก็มาอยู่กันใน
Don't underestimate me.
เกม
Don't underestimate me.
นั่งบัลลังก์โชว์ สุดยอด ไป ไปเดี๋ยวรอแป๊บนึงก่อน เต้านนไปเต้านนบุกเลยเราอะ นี่โดดอยู่กับที่โชว์ไปทิ้ง
First blood.
ฝั่งตรงไอ้มีสองตัว นี่เพื่อนเราขึ้นแดงเนี่ย ไม่มีคนโน้เลย โอ้โหจังหวะนี้ผมเชือกแรงเลยนะ ยิงเข้าปืนด้วยเพื่อนโอ้โหเพื่อนเพื่อน โอ้โหไม่เป็นไรฮะผมจังหวะนี้นะผม นี่เพื่อน โอ้โหอันนี้เพื่อนนี่นะโอ้ย
Double kill.
โอ้ โอ้โหพุ่งเข้าไป โอ้โหล้มอีกหนึ่ง โอ้โหนัดสุดท้าย ไม่เป็นไรครับเพื่อนทำดีที่สุดแล้วนะครับผมจังหวะนี้นะครับผมฝั่งเขาตายไปแค่หนึ่งเท่านั้นนะครับผม เพื่อนนี่ถือว่าความคิดเก่งมากเลยนะครับผมนี่นะครับผมปืนที่เราจะมา นี่นะครับผมเป็นกระบอกที่หนึ่งนะฮะแล้วมีอีกหนึ่งกระบอกนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปบอกรายละเอียดปืนอีกทีหนึ่งนะฮะเป็นข้างนอกนะครับผมเราจะพามาเทสจริงก่อนนะครับผม เฮ้ยน้องยังสวยเลยอะเฮ้ยโลโบปะนะเฮ้ยโลโบน่ารัก เฮ้ยอันนั้นก็โลโบมันสู้กันไหมนะ เมื่อเราใช้ เอ เอ็น นะฮะทางที่ดีที่สุดคือเราต้องอยู่ข้างบนนะฮะเพราะมันจะได้ยิงลั่นหัวง่ายๆครับผม บ่อง บ่อง เจ็บนะเจ็บนะออกมา
First blood. Double kill. Double kill.
อุ้ยเจ็บ
Double kill.
กูตาย อันนี้มันไม่ได้เป็นที่ปืนนะอันนี้เป็นที่คนเล่นนะฮะไม่ไม่ไม่เกี่ยวกับปืนเลยฮะ นี่นะครับอีกกระบอกหนึ่งที่ผมจะมา รีวิวนะครับผม ยู เอ็ม พี Evo Level ที่สี่นะครับผมคนอื่นเขาไป Level เจ็ดหมดแล้วแต่ผมยังอยู่ Level สี่อยู่เลย กันนะนะก็ค่อยๆเก็บกันไปเนาะ จะบอกเลยนะฮะว่าปืน ยู เอ็ม พี ตัวนี้นี่ แรงนะครับผมเพราะปกติมันก็แรงอยู่แล้วนะ Evo บวกสองปีกโคตรแรงเลยบอกเลย
First blood.
โดนปลายก็เจ็บนะโดนปลายก็เจ็บนะ โอ้ยเจ็บกูน่าเจ็บ เก็บฮะ จังหวะนี้ เองก็แปดไปดิ ได้อยู่เองก็แปดอะ เองก็แปดอีโวนะครับผม นี่นี่ อยู่กับเพื่อน
Double kill.
ยิงไปก่อน ก็ดีแล้วเธอที่เธอทำไป ไม่มีมันก็ไม่ตายอยู่คนเดียวมันก็สบาย ไปผู้ชมครับตรงนี้วิ่งวิ่งโอ้ยฟรีเหตุเกินเลย ไม่น่าซื้อเกาะเลย เฮ้ยเห็นไหม ไปแล้วด้วย ไป กระโดดเป็นไม้ค้าเลยบอกเลยจังหวะนี้ กระโดดเป็นเทมเพลรันอะ เอาเห็นแล้ว อุ๊ยเจ็บ ไม่ลงมาผมว่าผมตายแล้วเมื่อกี้ หัวแตกครับจังหวะนี้
First blood.
เนี่ยฮะเขาถึงบอกนะว่าถ้าเราอยู่ไกลกว่าไงเราก็เสียเปรียบกว่านะครับผม เฮ้ยยิงแรกไปเลยฮะข้างหลังไม่สนนะฮะยิงข้างหน้าก่อนนะครับผมจังหวะนี้ ต้องเอาให้ตายเอาให้ชัวร์นะฮะ
Double kill.
พันยาไปก่อนจังหวะนี้นะครับผมเพราะฝั่งเขาอยู่ข้างล่างหมดเลยนะฮะ นี่เราอยู่
Triple kill.
โอเค ซองงัดหัวแตกแล้วผม ถึงแม้ว่าซองจะ damage เข้าน้อยนะครับแต่ถ้าเกิดโดนทีนึงก็เจ็บเหมือนกันนะฮะ มาครับผม ปืนอะไรอีกที่อยากเห็นที่ผมมีลาฟาไป
ตามมา
โอเคตามมา ลาฟาจะเป็นปืนไฟนะครับผมเป็นปืน อ่าปืนเพชรก่อนหน้านี้เอ๊ะปืนปืนตัวม่วงก่อนหน้านี้นะผมน่าจะเป็นปืนอินเอ ปืน อียิปต์นะครับผมในโซนเขาอียิปต์ ที่เขาเห็นไหม ไม่ทันนะคุณผู้ชม
First blood.
ตามไล่ล่า ไม่เคยเห็นแถวเรา
ช่วยด้วย
ด้วยดูไป ยิงพันยาอย่างนี้ด้วยอ่ะดูอ่ะ ยิงพันยาแบบไม่เก่งไม่เก่งกลัวใครเลย
Triple kill.
ครอบล่านะผมน่าจะ น่าจะ โชว์ไปแล้วเนาะก็น่าจะโชว์ไปหลายปืนแล้วล่ะ ซื้อตูตีไปดีกว่า เผื่อเอาไปยิงหัวคนอื่นเล่น ตูตีตูตี เฮ้ยแต่พูดถึงปืนนี้นี่เข้ากับชุดไฟเลยนะ แล้วมีดาบไฟอีกอันนึงก็ถือ เท่จัดจัดอ่ะ ไป เอาไป ผมไม่อยากวิ่งเข้าไปในดงกล้วยฮะเดี๋ยวดงกล้วยไหม เห็นแล้วหนึ่ง สวยฮะสวยฮะพันยาหนึ่งกล่องอย่างน้อย หนึ่งกล่องเป็นยังต่ำ วิ่งมานี้ยังไงก็โดนจะวิ่งกลับไปข้างหลังยังไงก็โดน ตอนนี้น่าจะ เล็กไม่เต็มหน้า ใช้ฝั่ง หลังเข้าปะ หนึ่งปลาไฟวอลไป เมื่อก่อนนี้ถ้าเป็น Free Fire ธรรมดามันตั้งเฉยๆนะ คล้ายทับ ไปหาตัวไว้วอลไป โอ้โหโคโน่ไม่ใช่ไม่ใช่พอดี ตอนนี้เราตัวสุดท้ายแล้วนะครับผม ผมไม่มีโมโคต้องมีโมโคนี่ง่ายเลยนะครับเพราะว่าจะตามตัวถูกนะครับผมว่าอยู่ตรงไหนนะครับ โอเคตอนนี้ผมอยู่ตัว
Double kill.
ต้องมีนะผมท้ออย่างนี้ เปิดดงหญ้าไหมเปิดดงหญ้าไหม ไม่เปิดนะตอนนี้ก็เป็น อ่ามีโมโคนะครับผม จะได้รู้จุดตำแหน่งของศัตรูนะครับผมจะ
Double kill.
แล้วฝั่งเขาใช้โคโน่ไปแล้วด้วยนะครับผมตอนนี้เข้าข้างหลัง โอเค
Triple kill.
โอ้โห ไม่ใช่ skill ค่าสถานะของปัจจุบันนะครับผมของแต่ละปืนตอนนี้นะครับผมปืนที่ผม อ่าอันนี้ระยะบวกสองผมเรื่อยๆลดหนึ่งครับผมเจาะเกาะอีกหนึ่งนะครับผมส่วน เอ็กซ์ เอ็ม แปด ตอนนี้ damage บวกสองอัตราในการยิงบวกหนึ่งและความเร็ว reload ช้าลงนะครับผม ส่วนปืน อ่า ปาราฟิลหรือปาราฟาอะไรนั่นแหละ ผมอ่านว่าลาผมชอบเรียกมันว่าปืนลาฟานะครับผมอ่า damage หนึ่งความเร็ว reload ช้าลงหนึ่งนะครับผม แล้วก็แม่นยำบวกสองเลยนะครับผม สำหรับปืนปืนนี้นะครับผม แล้วอ่ะมาดู ยู เอ็ม พี ปัจจุบันนะผมค่าสถานะ damage บวกสองอัตราการยิงบวกหนึ่งความเร็ว reload ช้าลงหนึ่งนะครับผม ความบ้าความ damage สองนะอัตราในการยิงบวกหนึ่งความเร็ว reload ช้าลงอีกหนึ่งนะครับผม นี่ผมก็มีนะ นะครับผม แล้วก็จะพามาดู เอ่อ อ่าเป็น อาวุธมีดแล้วกันอ่าอาวุธสำรอง นะครับผมก็จะมีกระทะทั้งหมดสี่ใบนะครับผมมีกระทะ Street Fighter มีกระทะอ่า ฟูจินะครับผมมีกระทะ ฟาราเคนนะครับผมอ่าแล้วก็กระทะเกาะสวรรค์นะครับผม ส่วนกระบองนะครับผมแน่นอนนะฮะ Swordfish นะครับผมแล้วก็จะมี เมดเบลนะครับผม แล้วก็จะมีนี่ครับผมเมดแลนด์สเลชเชอร์นะครับผมส่วนกระบองคอปบ้านะครับผมแล้วก็โมโคนะครับผมส่วนดาบนะครับผม จะมีเป็นดาบอันนี้นะครับผมเป็นตัวนี้ แล้วก็เป็นตัวนี้ Spirit Oversea นะครับผมแล้วก็จะมีตัวนี้นะครับผมเป็นตัวอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นตัว ฉลอง ครบสี่ปีอันนี้ก็จะเป็นคาตานะ Season of Pink นะครับผม อันนี้เคียวนะครับผม เฟมบอลของ Booyah Day สองศูนย์สองหนึ่งนะครับผม ส่วนมีดความจริงผมอยากได้รองเท้าแตะแต่ผมไม่ได้ซื้อนะตอนนั้น ระเบิดแน่นอนนะครับผมมีคอปบ้า มีระเบิด พสุธากัมปนาตนะครับผมมีระเบิดนี่นะครับผม มีระเบิด Pumpkin Bomb นะครับผมมีระเบิดฉลามบุกนะฮะมีระเบิด โบรเดฮาร์ดนะครับผมมีระเบิดอ่า Booyah Day นะครับผม อีกเช่นเคยนะครับผม โอ้มเป็นอ่า ทุ่มอ่า อันนี้จะเป็นวูมฉลาม มันจะเป็น ปล่อยขาวบินอ่ามาถึงสีทองนะครับผม บูมนี่เป็นไงเรา เตา อ้ำเป็นเกาะเตาฮอบบ้า อืมอ่านะครับผม ไอวอลจะมีไอวอล Booyah Day สองศูนย์สองหนึ่งจะมีอ่า นู Nuclear Bunker นะครับผมแล้วก็จะมี Victory Charge นะครับผมแล้วก็จะมีอ่า เป็นตัวเนี้ยอ่านะครับผม แล้วก็ เดี๋ยวผมก็จะมี กิจกรรมนะครับผมก็จะมีกิจกรรมนี้นะ Free Fire X ทรชนคนปล้นโลกครั้งที่สามแล้วมั้งที่ผมเห็นนะ แล้วก็จะมี อ่านี่นะครับผม อ่านี่นะครับผมล็อกอินครบ ห้า วันนะครับผมจะได้รับ ice wall ฟรี หนึ่ง ลูกนะครับผม สำหรับสายฟรีก็อย่าลืมนะครับผม อย่าลืมมารับกันด้วยครับผมสำหรับวันนี้ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด
Don't underestimate me.
แชร์กด subscribe นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ